อืม อะไรดี
อะไร
พวกแกเป็นใครกันเนี่ย
พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค อย่ากลัวข้าเลยพวกข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก
ใช่แล้วที่นี่มีแต่อะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยพวกข้าแค่อยากได้ที่อยู่อาศัยเฉย
แล้วพวกเจ้ามาที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย
พวกข้าก็ลืมกันว่ามาได้ยังไงอยู่ดีพวกข้ามาที่นี่แล้ว
ใครมาอีกแล้ววะเนี่ย
นะโม
<laughs> พวกเจ้านี่ตลกกันจังเลยนะ ข้าคือเทพแห่งแสง ผู้รู้ทุกสรรพสิ่ง วันนี้เนี่ยข้าไม่มีอะไรทำเนี่ยข้าเลยพาพวกเจ้าทั้งสองคนทั้งสองกลุ่มเนี่ยมาเจอกัน
เพื่ออะไรกันนี่
เพื่อความสนุกของข้ายังไงล่ะ ข้าจะให้พวกเจ้าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมาอยู่ร่วมกัน โดยกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ที่มาจากอดีต ส่วนพวกเจ้าเนี่ย คือคนในปัจจุบัน ถ้าหากพวกเจ้าสองทั้งสองกลุ่มเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ย ข้าจะให้พรพวกเจ้าสองคนเนี่ยคนละหนึ่งข้อเลยนะ
นานก็ได้
ขออะไรก็ได้
คิดให้ดีก่อนวัยรุ่น นี่เราต้องดูแลคนไม่ใช่แค่หนึ่งแต่มีถึงสาม
ก็ก็จะเอาพรอ่ะ
ลองคิดดีๆนะพวกเจ้า
เฮ้ย คิดให้ดี
แล้วเจ้าพวกนี้มาจากในอดีตแล้ว พวกเขาจะทำอะไรกันในในโลกนี้
เราข้าก็ไม่รู้ เจ้าต้องคิดเอาเอง
งั้นเอางี้งั้นสอนเจ้าพวกนี้เล่นคอมเป็นไง
เออน่าสนใจอยู่งั้นเริ่มจากเล่นคอมก่อนเลยแล้วกัน
ดีนะ
สิ่งที่เราถนัด
เจ้าคิดดีๆข้าจะคอยดูพวกเจ้า ข้าไปก่อนละ
นี่คนตายเต็มหมดเลย เอาคนแรกกลับมาพอดีเลยมาดูนี่สิ มี มีคนตายเต็มหมดเลย รู้ไหมว่าเมืองข้ามีแบบนี้ด้วยนะ
ๆใช่ใช่ใช่นี่คงเอาไว้สำหรับการประกาศการประหารคนแน่ๆเลยใช่ปะใช่ปะ
เอ้ย
น่าจะใช่
นี่พวกเจ้าดูอะไรกันเนี่ยทำไมมีรูปคนตายเต็มเฟซไปหมดเลย อย่างนี้เฟซบุ๊กไม่แบน
โอ้ดูแต่รูปคนตายป่าเถื่อนจริงๆเลยนะพวกนายเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันรูปตัดต่อนี่ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นรูปตัดต่อ
อ๋อรูปตัดต่อเนาะที่เมืองข้ามันก็เห็นเป็นปกติดีออกเห็นอยู่ทุกวันเลยแบบเนี้ย
ใช่นะ
พวกเจ้ามาจากไหนกันนี่
เฮ้ยบอกแล้วอยากให้เจ้าพวกนี้มาอยู่ด้วย
<laughs> ที่พวกเจ้าทำมันอยู่เนี่ยเจ้าไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเมืองเนี่ยมีกฎหมายอยู่เยอะแยะมากมาย อย่างสิ่งที่เจ้าทำเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ ซึ่งรูปที่พวกเจ้าเห็นเนี่ยเป็นรูปตัดต่อที่ถูกดัดแปลง ซึ่งพรบ.คอมพิวเตอร์มาตราที่ สิบหก วรรคหนึ่ง ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น และภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น ตัดต่อ เติม หรือดัดแปลง ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีการอื่นใดโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้น เสียชื่อเสียง ดูดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง หรือได้รับความอับอาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท อืมพวกเจ้าก็รู้กันแล้วสินะว่ากฎหมายที่เนี่ยมันเป็นยังไง ข้าหวังว่าพวกเจ้าเนี่ยจะเข้าใจ
ตัดตัดต่อต่ออะไรนะ
เข้าใจแล้ว
ข้าไม่เข้าใจอะไรเลย
นั่นแหละ มันมีกฎหมายอีกมากมายที่เจ้าต้องเรียนรู้ งั้นข้าจะไปก่อนละข้าจะคอยติดตามดูพวกเจ้า
เฮ้ยนี่มันข่าวระเบิดปะเนี่ย
เฮ้ยใช่นี่น่ะ
เฮ้ยต้องรีบปลุกพวกมันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไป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 
เฮ้ยตื่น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 
เฮ้ยตื่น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 
ตื่นเร็ว เร็วเฮ้ยมีอะไรกัน
ที่นี่จะระเบิด
ใช่ใช่
ฮะอะไรนะ
ที่นี่จะระเบิด
ที่นี่จะระเบิด
ใช่พวกพวกเจ้าต้องรีบไปเลย
ระเบิด ระเบิดแล้วจะรออะไรก็เก็บของนี่ครับ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไหนขอผมเราดูข่าวหน่อยดิ
เฮ้ยดูเลย
เอ้าเจ้าเป็นไร
ไหน
เนี่ยนี่ไงนะครับระเบิด
นี่ไง
ข่าวปลอมนี่ข้อต่อต่อ
ถ้ามันของจริงทำไงอ่ะ
เอาว่าข่าวปลอมแล้วกันแหล่งข่าวนี้เป็นแหล่งข่าวที่พวกเราไม่รู้จัก
ไม่ได้ทำให้ลูกค้าข้าไม่สบายใจต้องไปตัดหัวมันไม่ได้
เออใช่ไปเลยจัดการเดี๋ยวนี้
โอ้
ไม่ได้
ใจเย็นก่อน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 
เฮ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วแบบนี้
ใจเย็น
เฮ้ยผมไม่ยอมไป
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ตัดหัวอย่างเดียว
ก่อนกันใจเย็นกันใจเย็นกัน
พวกเจ้าเนี่ยน่าสมเพชนะจริงๆไม่เรียนรู้อะไรเอาบ้างเลย
เดี๋ยวรู้อะไร
ข้าก็บอกแล้วไงว่าที่เนี่ยมีกฎหมายอยู่พวกเจ้าเนี่ยจะต้องเรียนรู้และอยู่ร่วมกับมันให้ได้
เพื่ออะไร นั่นดิไม่ยอมอยู่ดีอ่ะ
เซ็งจริง ว่าด้วยพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่ สิบสี่ วงเล็บ สอง ผู้ใดกระทำความผิดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน อันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ข้าสอนไม่ฟังเลยนะ อันข้าจะส่งพวกเจ้าเนี่ยกลับไปยังโลกพวกเจ้าเลย
เออก็ดีอยากกลับอยู่เหมือนกัน
เออที่นี่ไม่อยากกลับด้วย
ที่นี่ไม่เหมาะกับข้าเลยเออโคตรเมาเหลือเกินที่เนี่ย
ผิดหวังจริงๆพวกเจ้า
งั้นก็ดีแล้วงั้นพวกเจ้ากลับไปเถอะที่นี่เขาไม่เหมาะกับพวกเจ้าจริง
นั่นสิ ไปกลับกันดีกว่า
โอเคกลับกลับกลับนะส่งข้ากลับดิ
ๆเจ้ามันกลับไปแล้ว
เฮ้ยพวกนั้นกลับแล้วห้องโล่งเงียบดี สบายแล้วเรา
ดีเหมือนกัน
ข้าผิดหวังในตัวพวกเจ้าจริงๆนะแต่อย่างน้อยเนี่ยข้าก็เห็นใจนะสิ่งที่พวกเจ้าทำเนี่ยมันก็ ช่วยเหลือพวกนั้นได้อยู่ อันนั้นน่ะข้าจะขอให้เจ้าเนี่ยขอพรให้คนละหนึ่งข้อเนี่ยตามที่ข้าสัญญาไว้นะพวกเจ้าจะขออะไรกัน
ข้าน่ะยังไม่รู้เลยตอน
ว่ามาเลย
ข้ายังคิดไม่ออกเหมือนกัน
นี้
งั้นเนี่ย ข้าว่าพวกเจ้าไม่ต้องเอาก็ได้นะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนท่านใจเย็นก่อน
ก็ดีเหมือนกัน
งั้นเอาอย่างนี้งั้นถ้าพวกข้าคิดออกเดี๋ยวข้าจะเรียกท่านมาแต่ตอนที่ข้าเรียกท่านท่านต้องมาด้วยแล้วกัน
ก็ได้ตามใจพวกเจ้าแล้วกัน งั้นเนี่ยข้าจะไปก่อนละ
เฮ้ยวันนี้เรากินอะไรกันดีวะ
กินเจจูไหมเจจู
เฮ้ยใครเคาะประตูนี่
อ๋องั้นออกไปดูหน่อยดิเล่นเกมอยู่
เฮ้ย
มาครับ
เฟซใครชื่อนายเออะ
เอาเราเอง
ก็เนี่ยเงินอ่ะยืมไปห้าหมื่นอ่ะ ยังไม่คืนเลย
ไม่ได้ยืมนะใครยืมมั่วปะเนี่ย
อย่ามาเนียนนี่มีหลักฐาน
เหรอ ไม่ใครวะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอแป๊บนึง
เป็นไงบ้างเมื่อกี้มีใครมาหา
เอ้ยมีคนบอกว่าเราไปยืมเงินเขามาเขาบอก
ฮะ
อยู่ในแชทอะ
ไปยืมเงินเหรอไหนขอดูแชทหน่อยดิ
อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
มันมันเขียนว่าอะไรไปยืมเงินห้าหมื่นเลยเหรอ
เออห้าหมื่นเลย
อย่าเบี้ยวแล้วกัน มีหลักฐานอยู่ในแชท
ข้าบุญกษัตริย์ไม่เคยพูดปดอยู่แล้วโธ่
เฮ้ยมันแค่แชทมั้งไม่ต้องคืนก็ได้หรือเปล่าเราไม่ได้ทำนี่ใช่ไหม
นั่นแหละสิ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเลย
เออไม่ต้องคืนก็ได้อย่างเงี้ย มีเสียงอะไรอ่ะใครอยู่ในห้องน้ำเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาท่าน
<laughs> พวกเจ้าเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยนะ เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังนะว่าสิ่งที่พวกเจ้าเนี่ยทำเนี่ยพวกเจ้าเนี่ยจะโดนฟ้องร้องโดยใช้พรบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะ
ข้าไม่รู้เลย
เฮ้ยเขาไม่รู้เลยเลยท่าน
ถ้าพวกเจ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง ในการยืมเงินผ่านแชทของพวกเจ้าเนี่ยเข้าข่ายในพรบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มาตราที่เจ็ด แปด และเก้าโดยมาตราที่เจ็ดเนี่ยพวกเจ้าไม่สามารถปฏิเสธแชทได้ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานได้ ส่วนมาตราที่แปดเนี่ยเนื่องจากโปรแกรมที่พวกเจ้าใช้เนี่ย มีความปลอดภัยและน่าเชื่อถือและเจ้าหนี้เนี่ยสามารถนำแชทนั้นมาใช้เป็นหลักฐาน แสดงให้เห็นได้ และสุดท้ายมาตราที่เก้าเนี่ยถึงพวกเจ้าจะไม่ได้ลงลายมือชื่อโดยตรงเนี่ยแต่โปรแกรมที่พวกเจ้าแชทเนี่ยก็มีการปรากฏชื่อ ซึ่งเจ้าเนี่ยก็คือผู้ยืมไว้ซึ่งผ่านการล็อกอินนั่นถือเป็นการลงลายมือชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว อืมเป็นไงล่ะที่ข้าสอนข้าหวังว่าพวกเจ้าเนี่ยจะนำไปใช้นะ คงไม่ได้จำอย่างเดียว
ได้ครับท่าน
เราจะเอาเงินที่ไหนไปคืน
คงต้องขายคอมลูกรักของเราแล้วสินะ
อ๋อข้าคิดออกแล้ว ข้ายังไม่ได้ขอพรท่านเลยนี่
ฮะ
งั้นข้าขอเอาเงินไปคืนเขาได้ไหม
เฮ้ย
ได้สิตามประสงค์ของเจ้า
โอ้สุดยอดเลยท่าน
จงรับไป
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้เงิน
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเงินมาเฮ้ยท่าน
มาแล้วนี่
บอกแล้วข้าเนี่ยทำตาม
สุดยอดเลย
สัญญาเสมอ
สุดยอดมากท่าน
เจ้าเนี่ยจงรีบไปคืนเงิน
ได้ครับ
ไอ้ผู้นั้นซะ
อ่ะนี่เงินของเจ้า
เออคือง่ายๆแบบนี้สิจะไม่ต้องมีปัญหา ไปละ
แล้วจบไปเลยดีนะ แล้วเจ้าล่ะจะขออะไรเหลือพ่ออีกหนึ่งข้อนะตามสัญญานะที่ข้าจะให้
พรอีกข้อหนึ่งของฉันสินะ ฉันอ่ะจะขอให้ ทุกคนที่เรียนวิชาเนี้ยได้เกรดเอยังไงล่ะ